การงานของคนวันอังคารค่ะสัปดาห์หน้าจะรู้สึกแล้วว่าไอ้สิ่งที่ลงทุนทำไปนั้นเห็นหน้าเห็นหลังนะคะถ้าเป็นงานประจำนะคะคุณจะได้ รับนะคะพลังใจจากคนรอบข้างนะคะจะได้รับการโปรโมทการชื่นชมนะคะผลงานของคุณเป็นที่ปรากฏนะคะถ้าเป็นคนค้าขายนะคะคุณจะมีออเดอร์แบบปังๆนะคะคุณจะได้รับนะคะการนำเสนอนะคะให้ไปติดต่อได้ connection ใหม่ๆนะคะบางที่คุณเล็งไว้ตั้งนานและแต่มันเข้าเองไม่ได้มันจะมีคนค่ะมานำพาชักจูงนะคะชักชวนให้คุณไปรู้จักในที่ที่คุณอยากไปแบบง่ายๆทุกอย่างจะง่ายหมดเลยนะคะและเป็นผลดีแก่ธุรกิจการงานของคุณด้วยนะคะมันเป็นการเริ่มต้นสำหรับคนวันอังคารถ้าจะนะคะ เริ่มสายเขาเรียกอะไรสาย connection ใหม่เนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าใครจะเปิดแฟรนไชส์อย่างเงี้ยคุณจะมีคนเหล่านั้นนะเข้ามาติดต่อเองนะคุณจะได้รู้สึกว่าเออการงานเนี่ยเริ่มจะเติบโตขยับขยายได้แล้วนะคะและคุณไม่ต้องไปเหนื่อยด้วยเพราะคนเหล่านั้นเขาจะเดินมาหาคุณเองขอให้คุณเตรียมพร้อมเรื่องข้อมูลขอให้คุณเตรียมพร้อมเรื่องราวของธุรกิจของคุณขอให้คุณเตรียมพร้อมเรื่องสินค้าของคุณเดี๋ยวจะมีคนดีๆเดินมาหาคุณเองพร้อมอยากให้คุณแบ่งปันนะคะนี่คือการงานของคนวันอังคารค่ะเยี่ยมมากต่อไปนะคะเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินนะคะให้ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยให้ระมัดระวังการใช้จ่ายแบบไม่คาดคิดนะคะเพราะฉะนั้นควรทำบัญชีรายรับจ่ายแบบวันจันทร์จะดีมากนะคะแล้วก็อาจจำเป็นนะคะจะต้องไปจ่ายประกันชีวิตเนี่ยถ้าใครคนวันอังคารนะคะทำประกันมาจนถึงจะครบปีเนี่ย สัปดาห์หน้ามันจะมีใบเตือนนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันชีวิตประกันไฟประกันโรงงานประกันอะไรก็ไม่รู้อะที่คุณบางทีหลงลืมไปแล้วด้วยว่าอ้าวมันถึงรอบแล้วเหรอแล้วคุณจำเป็นต้องใช้เงินก้อนหนึ่งนะคะซึ่งคุณปกติก็หาคล่องแต่พอมาถึงจุดนี้คุณรู้สึกอ้าวไม่ได้เตรียมตัวนะคะก็จะขาดสภาพคล่องนิดนึงแต่อาจารย์การเชื่อว่าคุณจะบริหารจัดการและผ่านไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้านะคะอย่างที่บอกอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยใดๆนะคะเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยทำค้างไว้แล้วมันวนรอบมาถึงแล้วคุณต้องควักกระเป๋าไปจ่ายนะคะคุณหนีไม่ได้ด้วยนะเอออาจจะรวมไปถึงภาษีด้วยนะจ๊ะให้ระมัดระวังอันนี้แรงและสำคัญกรณีค้าขายอะไรก็ตามนะคะระบบภาษีสำคัญค่ะยุคนี้นะคะต้องรู้เท่าทันมิฉะนั้นคุณอาจจะมีค่าปรับนะคะคุณอาจจะมีดอกเบี้ยที่งอกขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกเสียดายนะเป็นความเสียดายที่มันไม่น่าพลาดประมาณนี้นะคะเนี่ยคือคนวันอังคารค่ะต่อไปนะคะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะคนวันอังคารนะคะสัปดาห์หน้าห้ามใช้อารมณ์เลยนะคะเพราะคุณจะรู้สึก ลูกน้องบริวารเข้าหน้าคุณไม่ติดนะคะ บางทีการตัดสินใจนะคะ ในการใช้อารมณ์จะนำพาให้คนรอบข้างเหม็นขี้หน้าเรานะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้านะคะจำไว้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆ งดใช้อารมณ์ค่ะ สวดมนต์ไหว้พระไว้นะคะ ดึงสติไว้ และรู้ไหมว่าถ้าใช้อารมณ์ไปแล้ว มันจะเกิดการเข้าใจผิดอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร นี่คือสิ่งที่เป็นผลพวงของการใช้อารมณ์ในการพูดจานะคะ เขาบอกว่าคนเราคำพูดก่อนออกจากปากเราเราเป็นเจ้านาย เมื่อไหร่ออกไปแล้ว แล้วไปฟาดฟันชาวบ้าน มันจะกลายเป็นภัยแก่เรา แล้วมันจะเป็นเจ้านายเราจนตาย เพราะแผลที่อยู่ที่ร่างกายมีวันหาย แต่ก็ยังมีรอยแผลเป็นจริงไหม แต่แผลที่ฟังจากคำพูดและเชื่อเฉือนใจ คุณเชื่อไหม ไม่มีวันหาย มันจะปรากฏจารึกจดจำ และถ้าเป็นคนอาฆาตแค้นนะคุณ เขาจะจำมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ถอดถอนออกไปสักที แต่ถ้าเป็นคนที่มีศีลมีสติ เขาก็จะอโหสิให้เรา เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่ชอบใช้วาจาเชือดเฉือนไปก่อน โดยยังไม่ได้คิดสละตะให้ดีว่ามันจริงหรือเท็จ มันเป็นคำพูดอาวุธหอกที่ทิ่มแทงคนฟังไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ สัปดาห์หน้าคนวันอังคารมีสติเยอะๆ อย่าสื่อสารอะไรออกไปหากยังไม่ได้คิดให้ดีค่ะ อาจารย์เตือนนะคะ